สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะด้านหลังของอาจารย์นี่คือปราสาทภูมิโปนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้เห็นปราสาทภูมิโปนมุมสูง ว่า มีความสวยงามอย่างไร นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ ค่ะนี่คือปราสาทภูมิโปนนะคะซึ่งถือว่าเป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่มากที่สุดแล้วก็เป็นปราสาทที่ มีประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีตำนานความเป็นมานะคะอันยาวนานมากมายเหลือเกินซึ่งถือว่าเป็นปราสาทที่ ชูโรงนะคะให้พื้นที่แถบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะได้มี story มีเรื่องเล่าจนกลายพัฒนาการมาเป็นงานประเพณีประจำปีซึ่งอีก2วันนะคะน่าจะเป็นประมาณวันที่11เนี่ยนะคะทุกพื้นที่ก็จะมีการเซ่นสรวงบูชาปราสาทต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทภูมิโปนปราสาทยายเหงา นะคะแล้วก็ปราสาทอื่นๆโดยรอบนะคะเพราะว่าการเซ่นสรวงบูชาตามปราสาทต่างๆนั้นถือว่าเป็นวันปีใหม่นะคะเป็นวันปีใหม่ไทยเป็นการเริ่มต้นศักราชนะคะเพราะว่าเดือนพฤษภาก็จะเป็นเริ่ม การทำการเกษตรแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นคนโบราณจึงมักจะถือเดือนเมษาเนี่ยเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นปีใหม่ไทยที่จะเข้ามาโดยธรรมเนียมประเพณีไทยเราก็จะมีการ ส่งรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นะคะจะให้เงินให้ทองให้เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆบางคนก็จะแต่งงานบางคนก็จะขึ้นบ้านใหม่บางคนก็จะทำอะไรใหม่ๆหรือบางคนก็จะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปมีอะไรต่างๆนำมาสรงนำมา ชำระล้างนะเพื่อให้เกิดความงดงามสวยงามเป็นล้างสิ่งเก่านะคะเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของตัวเองนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์ yasothara ก็พาทุกท่านมาในช่วงปีใหม่ไทยนะคะก็จะมีพิธีกรรมในการบวงสรวงสักการะบูชานะคะองค์ปราสาทซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่นะคะเป็นการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะคะนี่คือปราสาทภูมิโปนนั่นเองค่ะท่านผู้ชม